วัสดีครับ แนะนำตัวนะครับผม
ชื่อนกค่ะ สวนมิสุขค่ะ
สำหรับพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยากสิปลูกอะครับต้นทุนในการปลูก ใส่หลายบ่ครับ เริ่มต้นจากไหนเนาะคุณแม่ครับใส่ถุงกระดาษหรือถุง
ใส่ ใส่ถุงพลาสติกแปรงแบบตูดพร้อม
อ๋ออันนี้เพิ่นต้องเอาแปรง
คือ ไล่แมงออกก่อน
ตูดไล่แมลงออกก่อนนะครับพี่น้องใส่แปรงสีฟันที่เฮาบ่ใส่นี่แหละครับ
แล้วก็มาปลูกมา
ใส่ถุงพลาสติก
หามแมงเข้า
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยที่มันใหญ่แหละพี่น้องพอสิเก็บ ไปจำหน่ายครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสวนมีสุขครับพี่น้องครับ เป็นสวนที่ปลูกฝรั่งครับ ปลูกฝรั่งหลายต้นเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้กับเจ้าของสวนครับผม เดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แนะนำตัวนะครับผม
ชื่อนกค่ะ สวนมิสุขค่ะ
พี่นกนะครับเนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นได้มาปลูกฝรั่งกิมจูครับนะครับ
เริ่มต้นก็ด้วยหนีโควิดมานั่นแหละ
หนีโควิดนะครับเนาะ
แม่นหนีโควิดมาก็เลยว่าสิมาเฮ็ดหยังอยู่บ้านน้อ
ครับ
ก็เลยหาแนวเฮ็ด ก็ลูกมักแหละ สิ่งแรกเลยลูกมักกิน
ครับผม อ๋อ
แม่ก็เลยว่า ลูกมักกินเราก็ปลูกซะ อย่างหลายเราก็บ่ได้ซื้อกิน
ครับ ครับผม
ว่าจั่งซี้แหละ
ครับเริ่มต้นก็คือจากโควิดเนาะพี่น้องครับจากโควิดแล้วก็
แม่น
มาปลูกฝรั่งนะครับเป็นพันธุ์กิมจูนะครับเนาะ
พันธุ์กิมจูค่ะ
พันธุ์กิมจูคือลูกสาวมาก็เลยปลูกครับลูกสาวมากินครับ
แม่น ซื้อเขากินมันแพง
ครับซื้อกินกับแพงนะครับเนาะ พันธุ์กิมจูเนี่ยครับมันมีข้อดีจังไหนครับนี่ครับ
กิมจูมันก็ เป็น ฝรั่งที่คนนิยมเนาะ
ครับ
นิยมแหละ แล้วก็ลูกก็ชอบนำแหละ ประเด็นเลย ประเด็นหลักๆคือลูกชอบอะแหละ
ครับผมลูกชอบก็เลยเลือกปลูก
รสชาติหวานกรอบ
ครับรสชาติหวานกรอบนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์ที่คนนิยมกินมานะครับ
แม่น
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังนะครับเป็นคนงานเฮ็ดอยู่ครับนี่
อันนี้กำลังห่อ ฝรั่งอยู่
ครับกำลังห่อฝรั่ง เพื่อป้องกันแมลงมั้ครับ
แม่นห่อถุงชั้นหนึ่งก่อนกันแมลง
ให้ ครับ
แล้วก็ห่อด้วยกระดาษกันแดด
ครับ กันแมลงกันแดดครับให้เขาเติบโตเร็วๆนะครับเนาะ
ค่ะ แม่น
ครับ
กันแมลงกันแดด
ครับปลูกทั้งหมดนี่จักต้นครับนี่
ทั้งหมดตอนปลูกมัน1,500แหละ แต่ตอนนี้มันก็น่าจะเหลืออยู่ที่1,300
อ๋อครับเริ่มต้น
เพราะว่ามันมีต้นที่ตายต้นที่บ่งามเราก็เอาออก
ครับ อ๋อครับเริ่มต้นกับ1,500ต้นนะครับเหลือต้นที่มัน
จ้า
แข็งแรงงามนะครับประมาณ1,300ต้นครับโอ้ถือว่าหลายอยู่ครับเนาะ
ค่ะ
ถือว่าหลายครับ
ก็หลายอยู่ ยามห่อก็ได้บอกแม่เพิ่นมาห่อซอยนี่แหละ
ครับ นี่ครับโอ้คุณแม่เพิ่นก็มาซอยกันห่อนะครับเนาะ
ห่อผู้เดียวเอาบ่ไหวเลย
ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่จักไร่ครับนี่
พื้นที่ทั้งหมดมันอยู่ที่12ไร่
12ไร่นะครับเนาะ
จ้า
ครับก็แบ่งเป็นปลูกฝรั่งแล้วก็เฮ็ดหยังอีกครับ
ปลูกฝรั่งปลูกบักพร้าว
ปลูกบักพร้าว
ปลูกกล้วย
ครับปลูกกล้วยนะครับ
กับมักอีหยังกับปลูกลงไปในหั้นน่ะแต่อินทผลัมก็มีแต่ว่าบ่ทันเห็นผลผลิตอยู่
ครับ อ๋อครับเป็นสวนผสมก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ก็คือว่าเราอยากกินหยังเราก็ปลูกอันนั้นแหละครับ
แม่นเรามักหยังเราปลูกลงไปไว้เลยอย่างหลายๆก็เหลือนั่นก็สิได้ขายอยู่ดอก
ครับ ครับ ครับผม แล้ว ผลผลิตนะครับผลผลิตเราได้จั่งใดครับมันเดือนหนึ่งหรือว่าจักเดือนได้เก็บผลผลิตครับนี่
ปีที่แล้วเพิ่งได้นะนี่ที่ห่อนี่คือเป็นรอบสองแล้ว
อ๋อเป็นรอบสองแล้วครับ
แม่นปีที่แล้วเพิ่งได้เก็บผลผลิตแต่ว่ามันเอาบ่ทันปีแรกเราบ่รู้ตลาด ก็ได้แน่
ก็เฮาปลูกจักเดือนครับได้ผลผลิตเนี่ยครับ
เริ่มเก็บที่8 เดือนนี่ได้เก็บผลผลิตแต่ว่าบ่ทันหลายเราไว้บ่กล้าไว้ลูกมันหลาย
อ๋อครับ ครับ
8 เดือนนี้ได้เก็บส่วนน้อยอยู่
ครับเป็น ครั้งแรกครับคือ8 เดือนนะครับเดี๋ยวต่อมาก็คือว่ามีผลผลิตออกมาเรื่อยๆเห็นบ่ครับ
แม่น จ้าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
อ๋อครับผม
ตรงนี้ก็ได้ห่อเป็น ชุดที่สองแล้ว
ครับนี่เป็นชุดที่สองครับ
แม่นหน่วยใดบ่งามเราก็บิดออก
รายได้พอสิบอกได้บ่ครับว่าเฉลี่ยประมาณปีหนึ่งเราสิได้ประมาณเท่าใดครับ
ปีหนึ่งถ้าตลาดเรารองรับดีก็สิได้ปีละแสนอยู่นะ แต่ว่าปีนี้เรา
อ๋อครับก็คือหลักแสนนะครับเนาะ
พลาดอยู่ตลาดเราบ่ทันได้ดี
ครับก็คือเริ่มต้นคือว่าปีแรกเรายังบ่รู้ว่ามีตลาดจั่งใดนะครับเนาะ
แม่นลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกก่อน
ครับลองผิดลองถูกครับก็ถือว่ารายได้ก็ดีครับ
รายได้ดีรายได้ดีฝรั่งปลูกเที่ยเดียวเก็บกินตลอด
ครับ ครับ
บ่ได้ลงทุนใหม่
การดูแลรักษานี่ยากบ่ครับใช้สารเคมีบ่ครับ
ก็บ่ยากนะส่วนหลายเราปลูกแบบ บ่ใช้สารเคมีปลูกแบบปลอดภัย
ครับปลอดสารพิษนะครับเนาะ
แม่นใช้เน้นน้ำหมัก
ครับ
น้ำหมักสะเดายามมีแมงแหน่ก็ น้ำส้ม
อ๋อครับที่
น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไฟเรานี่ล่ะ
ครับ
ยามมีแมงแมงสร้างก็หลายอยู่แต่ว่าก็มีแหน่เพราะว่ามันฆ่ามันบ่ได้มีแต่ไล่ ฆ่าบ่ได้มีแต่ไล่อย่างเดียว
สำหรับพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยาก สิปลูกอะครับต้นทุนในการปลูก ใช้หลายบ่ครับ
ต้นทุนในการปลูกคันจั่งผู้เพิ่นสิปลูกเพิ่นก็บ่ทันได้ปลูกตูมเที่ยเดียวดอกก็ทยอยปลูกต้นพันธุ์เดี๋ยวนี้ต้นพันธุ์ถูก
อ๋อ ครับ
ต้นพันธุ์ถูกเป็นตาปลูกอยู่
เอา มาลองปลูกทีละหน่อยๆก่อนนะครับเนาะ
แม่น
เริ่มจากหน่อยไปหลายนะครับ
แม่น
ครับเพื่อเราปลูกแล้วมันบ่ได้ผลนะครับเนาะต้องเริ่มต้นจากหน่อยๆก่อน
แม่น จ้าต้นพันธุ์เดี๋ยวนี้ต้นพันธุ์ก็ พอปลูกอยู่บ่แพงปานใด
ครับ
กิมจู
ก็ถือว่าเป็นความนิยมในตลาดนะครับ
จ้า
ฝรั่งกิมจูเนาะ
ก็ได้ขายอยู่ขายนำบ้านเราก็ได้ขายอยู่
ครับ
บ้านเราก็มักกินอยู่
ผมเห็นรถไถคันน้อยๆนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะครับพุ่นน่ะ
อ้ายเลากำลังฉีดน้ำหมักไล่แมงให้อยู่
อ๋อฉีดน้ำหมักไล่แมลงนะครับเนาะ
แม่น เริ่มมีแมลงแหน่เลาก็ฉีดน้ำหมัก
ครับ
ฉีดปุ๋ยทางใบแหน่ เราก็บ่เน้นเคมีเนาะ
พี่นะ ครับบ่เน้นสารเคมีครับปลอดสารครับพี่น้องครับ
แม่น ปลอดสาร
ถือว่าโอ้เฮ็ดได้ดีครับพี่น้องครับนี่ครับ
จ้า
ก็ถือว่าเป็นรายได้ดีทีเดียวครับพี่น้องปีละแสนนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการห่อ ฝรั่งครับเพิ่นห่อแบบไหนนะครับ เริ่มต้นจังไดเนาะคุณแม่ครับ ใส่ถุงกระดาษหรือถุง
ใส่ ใส่ถุงพลาสติกแปรงแดดตูดพร้อม
อ๋ออันนี้เพิ่นต้องเอาแปรง
คือไล่แมงออกก่อน
ตูดไล่แมลงออกก่อนนะครับพี่น้องใส่แปรงสีฟันที่เฮาบ่ใช้นี่แหละครับ
ไล่แมงออกก่อน อืม เราก็มาผูกมัด
ใส่ถุงพลาสติก
ห้ามแมงเข้า
นี่ครับป้องกันแมลงครับพี่น้องครับใส่ถุงพลาสติกนะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากนะครับครับ
บ่ยากปั่นเดียวก็พอ
ครับ หลังจากนั้นก็
สิมากระดาษคลุมอีกแค่สอง
อ๋อพลาสติกกระดาษเอากระดาษมาคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
มุงหลังคาให้มันอันนี้คือกันแมลง อัน กระดาษก็คือกันแดด
อ๋อถุงพลาสติกใส่กันแมลงครับพี่น้องครับส่วนถุงกระดาษก็คือ
กันแดดเฮา
ป้องกันบ่ให้แดดมันส่องครับเนาะก็เฮ็ดให้ หมากฝรั่งหรือหมากสีดาเฮาเนี่ยครับมันเจริญเติบโตเร็วครับพี่น้อง
คันบ้านเฮาก็คือเอิ้นว่ามุงหลังคาให้มัน
ครับอ๋อหรือบ้านเฮาเอิ้นมุงหลังคาให้หมากสีดา
<laughs> ใช่บักสีดา
ครับ
กันแดดกันฝน
ครับ โอ้พี่น้องครับเฮ็ดดีครับพี่น้องครับปลูกเป็นแถวสวยงามเลยครับพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นก็ยิ้มแป้นนะครับผมมีรายได้ดีครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งหน่วยที่มัน ได้เก็บลูกได้แล้ว
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยที่มันใหญ่แหละพี่น้องพอสิเก็บ ไปจำหน่ายครับพี่น้องครับ
นี่ก็สิประมาณนี้เลย
นี่ครับโอ้
สีขาวโบ๊ะนี่ตลาดต้องการ
โอ้ลูกสวยงามนะพี่น้องนี่ครับ ผิวสวยเลยครับพี่น้องครับตลาดต้องการเลยครับ
ประมาณนี้ ตลาดกำลังต้องการ
นี่นะครับพี่น้องครับ
แม่น ตลาดกำลังต้องการสีจั่งซี้ล่ะอันนี้เราบ่ได้ใส่ยาเดะ
ครับ
มีแต่น้ำหมักล้วนๆเราเลย
ใส่น้ำหมักล้วนๆนะครับ
ถ้าเราห่อทัน ถ้าเราห่อทันเท่าเหรียญ5เหรียญ10นี่แมงก็จะบ่กินเราก็จะได้ออกมาจั่งซี้บ่มีแมงกินเลย มันเข้าบ่ได้
ครับพี่น้องครับเบิ้งครับผิวสวย
อันนี้เอาฝากตากล้องไปเลยเอากลับบ้านพร้อม <laughs>
นะครับ โอ้ขอบคุณครับโอ้ พี่นกเพิ่นบอกว่าฝากให้ตากล้องเอากลับบ้านเพิ่นว่าครับ
เอากลับบ้านไปพร้อม
นอกจากสวนฝรั่งแล้วเฮ็ดหยังอีกครับ
ก็มีตอนนี้เพิ่งลงไก่ไปได้ อาทิตย์หนึ่งไก่ลองเลี้ยงไก่ไก่ไข่เนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
40กว่าตัว
ครับมีเลี้ยงไก่เดี๋ยว คลิปหน้าครับคลิปหน้าก็สิมาขออนุญาตถ่าย ได้ยินว่าเฮ็ดโคกหนองนานำบ่ครับ
จ้า
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาถ่ายโคกหนองนาครับพี่น้องครับ
ค่ะค่ะ
คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับขอบคุณพี่นกที่ให้ความรู้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในการปลูกฝรั่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel คลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ